สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะมื้อนี้สวรรค์สิพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะมื้อนี้เป็นวันศุกร์วันที่ห้าพี่น้อง เมื่อวานนี้พากันเมียนเฮือนเมียนซานเนาะกับน้องเหมย เดี๋ยวสิพามาเลาะเบิ่งเด้อมื้อนี้สวรรค์เมียนเบิดแล้วนะคะ และอัน เพราะว่ามีนี่มื้อนี้มีแขกสิมาเนาะ แล้วก็เมียนเฮือนเมียนเอียงไว้ต้อนรับแขกแล้วก็สิเอาผ้าปูที่นอนสุดใหม่มาจัดมาปูใส่ให้เลยเนาะ จักยังมีอันใดบ่แล้วบ่ อันนั้นเนี่ยแต่ว่าเมื่อวานนี้ล้างแล้ว เนาะ แต่ว่าผานเดี๋ยวซ่อนหือเมื่อเพราะว่าเฮาเสร็จเมื่อวานมันยังเปียกอยู่ นี่นะจ๊ะ ทำพากันทำความสะอาดบ้านสวนตัวเมื่อคืนก็ยังมานอนอยู่ แล้วมื้อเช้านี่ก็เลยฮุบออกเบิดแล้วจ้ะฮุบเมื่อเบิดแล้วเนี่ย โต๊ะตั้งแถวแต่ว่าแถวนี้เสร็จแล้วเบิดเลยเด้อพี่น้อง หากสวยๆถ้าว่ารถแล่นหลายที่ขี้ฝุ่นมันก็สิมาจับใหม่เนาะ ห้องก็สิเป็นโล่งโจ้งแบบนี้แหละ เพราะว่าเฮาสิอัน เอาสุดใหม่มาปู อันนี้ก็เอี่ยมๆเลย เพราะว่าบ่ทันได้แกะ ที่นอนเนาะ นี่จ้ะ เตรียมห้องไว้ให้แล้วเรียบร้อย แต่ว่ายามกลางเว็นนี่เข้ามาในนี่นะส่ำเตาอบเติบเนาะฮ้อน มันแหม ห้องพัดลมนะคะ ที่พักฟรีค่ะ อาหารฟรี <laughs> นี่พี่น้องเวลาเราตื่นมายามมื้อเช้าบรรยากาศสิเป็นแบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลาหกเจ็ดโมงเช้า ก็สิเห็นตะเวนแล้วก็เห็นทุ่งนาเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นจุดชมวิว บรรยากาศบ้านสวนก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ ถ้าหันมาอีกฝั่งนี้ก็สิอัน ทางนี้สิเป็นหนทางเนาะ ออกนอกหัวไปก็คือติดถนนเลย ก็สิมีรถแล่นอยู่ ทางนี้ก็สิเป็นบ่อนให้อาหารปลาเนาะแต่ซ่อนให้ไปแล้ว เวลาเราตื่นมายามมื้อเช้านี่ เราเปิดประตูปึ๊บ แล้วย่างมาส่องเบิ่งปุ๊บ ปลานะพี่น้องเบิ่ง มันเคยกินมันหูรถมันมาถารถนี่ แต่ว่าอันนี้เกลือไปแล้วพุ หลายหลาย เฮาบ่เคยเอามันขึ้นมากินหั่นน่ะมึงเนี่ยมันได้ยินเสียงปากคนแล้วก็มาเลยปุ๊ ข่อยเกลือเจ้าแล้วยังบ่อิ่มบ่ลูกเอ้ย มันบ่ย้านคนเฮาบ่เคยเฮ็ดใส่มันเนาะ แล้วก็อีกหันมาอีกทางฝั่งนี่ก็สิเป็นสวนพี่น้องทางด้านหน้าเฮือนก็สิมีสวนบักข้าวโพดเนาะแล้วก็สวนบักถั่วแต่ว่าบักถั่วก็ยังพอได้ตำอยู่หางบักข้าวโพดน่ะบ่ทันแก่เพราะว่าอันนี้ปลูกล็อตที่สองเนาะ ก็สิประมาณนี้ยามมื้อเช้าจังซี่นะก็เป็นตาอยาก ย่างเลาะอยู่ แต่ว่าสวยๆมากนะแถวนี้มันสิแดดเบิด เนาะอยู่ได้แต่ห่มสมเสียวที่มันห่มเย็น เพราะว่าต้นน่ะใบไม้มันปงหนาแล้ว บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สิบ่มีเสียงรถแล่นเนาะ แล้วก็แต่ละคนก็ ตื่นมาก็ บางคนก็สิไปหาอยู่หากินแนวบ้านเฮาเนาะบางอย่างเอียงหาได้ก็หาเอาสินะ บ่ได้ซื้อเขา อันนี้เป็นต้นดอกตะวันทานตะวันอามาลาเรากำลังปลูกเนาะล็อตใหม่ นี่แหละขั้นตอนสวยๆเที่ยงๆก็สามารถมาอยู่ห่มสมเสียวนะอยู่ได้อยู่มันเย็นอยู่ มื้อนี้ป้าสิไปลัดบ่
จังหวะ
จะเหม็นแล้วหุ่นดีแล้วหน่อยๆขาวๆหนึ่ง
นี่หน่อยๆขาวๆ
แล้วลูกสาวเรายังงามอยู่ เอฟ ซี กันอย่างวะ
ขอบคุณค่ะที่ชม
บัดเฮานั่นนะบ่ได้ลูกได้ผัวก็คึมซึมอยู่
สำคัญละอยู่น้ำกันนะ
รู้สึกว่าอยากคือผู้หายแฮงนี่
เจ้าประตูอีบ่เจ้าก็บ่ได้ตู้
แต่แบบสัดส่วนมันไม่ได้นะดิ
อืมป่ากระเปียกกันนั่นละ
มันสูงบ่พอ
ความสูงบ่พอ
แถวนี้นะแมงบงก็เล่นกินเบิดเด้อพี่น้องบ่แม่นอีหยัง รีวิวสวนเฮาเนาะมีอันมีโตนอนพร้อม มื้อก่อนนะเขาดึกลงหนอง ใส่อำมาลากับสวรรค์นี่แหละ โจรขาเขียวขาเน่าปบแมงบงข่อยกะย่านคือกัน นี่ มีโตมีตั้งพร้อมแล้วอำมาลาเราเตรียมไว้ <laughs> เพิ่นมานั่งหลินเมื่อคืนนี่ นี่ กับบรรยากาศดีได้ล่ะต้นไม้บางต้นก็อยากตายไปนำแล้วแต่เมื่อวานนี้ฮดแล้วเนาะ ต่อเดี๋ยวมื้อนี้ฮดอีก เดี๋ยวเราจะฮดรอบๆให้แถวนี้ มาทางนี้ก็สิเป็นคอกไก่จ้ะ คอกไก่ก็เดี๋ยวนี้ไก่มันไข่ได้หลายแล้วหลายกว่าตั้งแต่ตอนอากาศหนาวนะเนาะเฮามาเก็บก็แบบ ฮอดบ่ฮอดฮอดแต่หนึ่งซ้ำตอนยามหนาวนะ ได้หน่อยหนึ่งบางมื้อก็ได้สิบกว่าหน่วยได้สิบห้าหน่วย จ๊ะ สบายดี ขอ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  น้องไก่ เอามันมาอยู่บนโล่งๆเนาะ มันก็บ่มีตัวใดตาย ป๊าดพ่อแม่ซ้อนเมื่อตักน้ำสางจนมาแล้ว เมื่อตักน้ำสางนะจ๊ะ พากันขี่รถไถเมื่อแต่เช้า บรรยากาศก็สิเป็นแบบเงียบๆถ้ายามมื้อเช้าแบบนี้ก็สิมีลมเย็นแล้วก็มีเสียงนกเสียงหนูเนาะ หากมันสวยๆมาแล้วย้านแบบย้านหงุดหงิดหั้นแหละพี่น้อง มันอากาศร้อนแบบร้อนเลย คือคันแม่นแบบออกแดดก็โอ้ จนจะเกรียม อันนี้เป็นโซนมันแก้ว บักข้าวโพดของสวอน แต่ของเจ๊น่ะมันตายน้ำแล้วเราปล่อยน้ำใส่อยู่ไหนาพูนบ่ค่อยงามปานใด ปล่อยน้ำใส่จากโซลาร์เซลล์เลย พาไปเลาะสวนอีกก่อนเด้อทุกคนเด้อ สิพาไปเบิ่งหมากข้าวโพดพ่อสอน แถวนี้ก็แปนจังปัง เอียงคือกันคันปลูกอีกรอบซองแล้วจักเป็นอะไรเนาะป่ะเนาะ มันบ่อยากขึ้นมันแองแตงอยู่
แค่นี้แล้วใครอยู่ลมนั่นคือ
อืมดอยอยู่เทิงนี่ยังงามอยู่หมากข้าวโพด
อีกอย่างมันเด็ดเด้
ตอนปลูกหอบทำอิฐผัดลมพี่น้อง เออลมแล้วก็เฮ็ดให้อยากกูดอยากหยัง บัดต่อมาแล้วก็แดดอีกแล้วมันก็หัดบัดนี้เอ้า
เดือดเนี่ยเดือดจนตาย
หอบได้ก็บ่ดี
เครื่องปลูกมันเป็นเหี้ย
ฟาดของอีโพคือมางามแท้ หอบนี่นะงามแฮงเนาะ หรือว่าแนวมะข้าวโพดขาวบ่แล้วมันงามบ่ แม่น เสียดายเด้บ่แม่นมา เสียดายบ่แม่นมะข้าวโพดอันนั้นเฮายังวะ นี่ งามแฮงเด้อทุกคนจนถ่วมหัวเลยถ่วมหัวยืนมือก็บ่เห็นถ้าเข้าไปในกลางมันนี่นะ กำลังเน็บผัก อีกสามอีกสามทิศผู้บ่จักจังสีพ่อขายนะ ผู้ นี่ แต่ว่าไอ้มันสิกินบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเป็นพันธุ์ขาวก็สิแบบว่า รสชาติหวานหน่อยนะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิเหนียวเหนียว ก็ขึ้นอยู่กับคนมักแต่ส่วนหลายนะผู้ใดก็มักพันธุ์น้ำผึ้งแต่บังเอิญมือเราปลูกนะเราหาอันนั้นบ่เห็น เราหาพันธุ์น้ำผึ้งบ่เห็นเนาะก็เลยได้ปลูกพันธุ์ข้าวเหนียว นี่ กำลังใหญ่แล้ว เห็นบ่ อันนี้คือมันท่านได้ใหญ่สุดแบบท่านได้ใหญ่เต็มโตเลยพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้อันนี้มันยังป่งอยู่มันต้องเหี่ยวฮอดสามเถื่อผู้จังสิเอาไปต้มได้แม่สวรรค์วะ แล้วมันก็สิใหญ่ขึ้นมาอีก แต่ใหญ่ก็บ่ฮู้ว่ามันอาจสิบ่ใหญ่ส่ำผักสีเหลืองก็ได้เนาะป๊อดโถ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบคือรดน้ำก็อีพอเราเอาแบบ ปล่อยโซลาร์เซลล์เข้ามาเลย นี่ แดดบ่เห็นตะเวนบ่ส่องนะจ๊ะ ถ่วมหัวยืนมือเลย ทั้งหลังสุดจากที่เคยน้อยๆเคยเพียงแอวก็ใหญ่เบิดแล้ว บ่ได้พาเข้ามาเบิ่งอันสวนข้าวโพดอันแต่ดนแล้วเด้นี่ มื้อนี้ก็เลยพามาเลาะบรรยากาศ แต่บ่มีลมเด้ เข้ามาในนี่แหละฮ้อนเหือแตกเหือแตนจ้ะ นี่ ฝั่งนี่ก็คือยังหน่อยอยู่แต่ว่าพี่ ใหญ่ส่ำกันเบิดกับทางหน้าเลย แต่ว่ามันก็สิคั่วยากแน่เนาะ หักหอบนี่นะ ใบมันก็บ่ได้เหียนเท่าหอบก่อนเลยพี่น้องอีพอเราแบบบ่งก็บ่ได้หลายหอบก่อนเพอเราหายามาใส่ถึกเด้ ยาขาบ่งนะ หอบทำอิฐนั้นหมากมันก็กินบ่ได้ยัง นี่ เบิ่งมีแมงไหม้มาตอมดอก ตอมเกสรมันนะ เบิดแล้ว มาทางหลังสุดก็สิเป็นทงนาเลย ที่แสนแห้งแล้ง มือก่อนไฟไหม้ป่าทั่วเบิดทงเกือบแม่นไหมเทียงเทิง เขาอีพอกับเบากีไปดับ แห้งแล้งบักอย่างคักเลยเด้ทุกคนนี่ น้ำในหนองก็กำลังบก สองไร่นาที่เหลือบ่ได้ปลูกหยังเนาะหลังจากที่ลุงไข่แล้วหือขึ้นเมื่อแล้วก็บ่ได้มีไผปลูกหยังต่อเลย อีพอปลูกไร่เก่า เวลาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เนาะถ้าแบบ เพราะว่าเฮาก็ใส่เหือใส่แฮงเนาะเฮ็ดแบบตะอื้อตะแอถ้าผลผลิตออกมาดีเออเฮาก็ดีใจ แต่ผลผลิตที่แบบ ได้แท้ๆที่แบบว่าคั่วบ่เมื่อยบ่ยากปานใดก็คือหมักถั่วดินเนาะของอีแม่ เพราะว่าปลูกไว้แล้วเฮา เอาปูนฆ่าเชื้อทำอิฐแล้วก็ปลูก แล้วก็มีแต่ปล่อยน้ำเข้าเอาปุ๋ยมาโรยแนวว่าหญ้าก็บ่ได้รกหั้นเด้พี่น้อง มีแต่แบบ สามสี่มื้อปล่อยน้ำใส่ปล่อยน้ำใส่ แล้วมันก็แบบเออเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยบ่นี่เนาะแต่ว่าหมักข้าวโพดนะเมื่อยกว่าหมู่ก็คือสิคั่วยากแหน่จักหน่อย เพราะว่า ใส่ฝุ่นตลอดใส่ปุ๋ยตลอดแล้วก็ต้องเที่ยวมาเบิ่งว่าเออมีหนอนเข้าบ่อิหยังนั่นนี่หั้นนะเออต้องแบบใส่ใจกว่ากว่าอันอื่นหั้นนะแต่ว่าหมักถั่วดินนี่คือเฮาปลูกแล้วแล้วมันก็บ่มีบ่ค่อยมีมดแมงอิหยังมากินนอกจากแบบว่าศัตรูที่มันอยู่ตามดินก็คือแบบหนอนดินซี้นะ แล้วเราเอาปูนขาวมาใส่แล้วมันก็ฆ่าเชื้อไปแล้วก็แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มัน มีบ่งตามหมากข้าวโพด ก็เลยเฮ็ดให้เมื่อยบัดนี้ แต่ก็ยังดีที่น้ำแบบเราปล่อยใส่โซลาร์เซลล์เข้ามาเลยแล้วก็ใส่แต่ ฝุ่นกับปุ๋ย นี่ มึงเนี่ย <coughs> ทุกคนจื่อไหม มื้อก่อนสอนพาเขามาหลอดนะสองสามใบเนาะแต่ว่าตอนนี้ใหญ่แล้วเด้อ กำลังเป็นพุ่มใกล้สิเป็นดอกแล้วพี่น้องนี่ พางมักอื้ออีแม่นี่คือแม่นเราขายไปหลายเถื่อแล้วบ่นี่ ใหญ่แล้วเพราะว่าอันปลูกเก็บพางมันขายเนาะแล้วก็เอาเมื่อหนึ่งกินหวานหวานพี่น้องจำแจ่ว ยอดบักอื้อเนาะ แล้วก็ หันมาทางนี้แตงนะ ทุกคนจือไหมตอนนั้นกำลังสิขึ้นข้าง มือนี้เป็นดอกเบิดแล้วเด้อพุ่น แต่ว่าหอบนี่บ่ฮู้ว่าอีพ่อหรือผู้ใดเหน็บให้เราเพอหอบก่อนนะซ้อนเหน็บเนาะ เดี๋ยวบ่ เห็นบ่เฮาบ่ได้ใส่ยาเลย แมงไม้มันสิเข้าไปตามดอกมันเห็นบ่ บ่แม่นแต่เป็นอันนั้นเด้อทุกคน บ่ได้ว่าแต่เป็นดอกเป็นหมากแล้ว กำลังเป็นหมากหน่อยเนาะ เห็นบ่ถ้าปลูกอีหยังก็ถ้าคั่วแล้วก็ใส่ใจก็ได้กินไวแต่ว่า หอบนี่นะปลูกข้างเดียว พอได้กิน ต้นหอมนี่คือแบบ สองสามนานเราเก็บไปขายอยู่เหลืออีแม่ขายตลาดถุงละสิบบาทสิบบาทจ้ะ ของขายก็ยังซ้ำนี่แหละ แต่ว่าอาทิตย์นี้สวรรค์บ่ได้ไปซื้อมักหมี่มาแล้ว เนาะ เพราะว่าบ่ได้ผ่านไปทางนั้น และก็อีกอย่างหนึ่งนะคนในบ้านก็มีเขาเจ้าเอามาขาย ก็เลยว่าเออบ่ขายก็สร้าง อันนี้เป็นบวบหัวหน้าก็ยังได้ขายตลอด ปะเมื่อ พามาชมสวนยามมื้อเช้าเนาะ ผักทุกอย่างตอนนี้กะ คือบักข้าวโพดนี่ใหญ่แล้วเนาะใกล้สิพอขายผักบางอย่างก็ใหญ่แล้วรุ่นที่สองบางอย่างก็ขายไปนำเบิดแล้วพี่น้องอืม อันนี้แหละจ้ะความสุข พออยู่พอกินเนาะอาจสิแบบ บ่ได้ห้างได้มีแต่แบบอย่างน้อยก็เฮาได้อยู่กับพ่อกับแม่เฮาแล้วก็แบบว่าได้อยู่นำกันเงินก็แบบเออขายนั่นขายนี่ก็พอได้ใช้ ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาละเด้อนะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดี